นั่งสบายสบายสวัสดีชาวโลก เนี่ยมาดูเขาเนี่ยมาดูมาดูต้นไม้นะวันเนี้ย อืมนั่งสบายสบายดูวิวสวยๆทุกวันเนี้ยบอกตรงๆว่าเลิกเข้าสังคมไปแล้ว แต่เข้าป่าแทนมาดูต้นไม้ดู นกดู ผีเสื้อเออสงสัยเราจะอายุเยอะขึ้นมั้ง ก็เลยแบบ เบื่อสังคมแต่เข้าป่าแทนนะจ๊ะเออมานั่งรับลมชมวิว อยู่คนเดียวก็อยู่ให้ได้อยู่แบบมีความสุขอยู่แบบมีความ รักรักตัวเองอ่ะเออรักตัวเองต้องอยู่กับตัวเองนะจ๊ะ เออรักตัวเองไม่ใช่เห็นแก่ตัว ถ้าเห็นแก่ตัวเนี่ยกูจะเอาทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เออ เลิกเข้าสังคมที่จอมปลอม หันเข้าป่าเข้าดงแล้วนะตอนเนี้ยเออชาวโลกค่ะ <laughs> มานั่งรับลมในป่าโอ้ดูใบไม้สีเขียวๆสบายใจดีนะจ๊ะเออ ชีวิตไม่ต้องเพอร์เฟกต์อะไรมากหรอกโอ้โห เอาที่สบายใจ สบายใจสิ่งไหนทำไปเลยนะจ๊ะ อย่าโลกสวย เอาโลกที่สบายใจตัวเองอะ ดีที่สุดเออ อยากซื้อหวยก็ซื้อ อยากไปเที่ยวก็ไป สบายใจจะตายเนี่ยนั่งลมพัดเย็นๆดูใบไม้เนี่ย ว้าย โอ้ my god <laughs> โอ้ my god ลมพัดลมพัดกล้องฉัน ล้มไปเลยอ่ะ เออเอาก็จับเอาแล้วกันเนี่ยลมมันแรง มันอยู่บนยอดเขา เนี่ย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 บรรยากาศโอ้โหสบายเด็กๆก็มาเรียนในเขานะ เออเขาพามาทัศนศึกษานะจ๊ะคนก็มาเดินออกกำลังกาย แบบสบายสบายออก ดูสิ อากาศดีๆมีที่ไหน อยากได้ อยากได้อยากสูดอากาศดีๆต้องมา ด้วยตัวเองนะจ๊ะมาดูต้นไม้ด้วยตัวเอง อืม สบายสบาย ลมพัดเย็นเย็น คนมาเดินเล่น เออบรรยากาศเดี๋ยวก็ดอกไม้ก็ออกแล้ว มีดอกไม้เยอะเลยนะ เออต้นไม้เขียวๆบางทีก็ไปทะเลบางทีก็ขึ้นบนเขาอุ้ยสบายจะตายชีวิต ชิลๆอย่าไปคิดเยอะ คิดเยอะมันมันไม่มีประโยชน์นะร่างกายเราก็ไม่ดีด้วยโอ้ อยู่แบบสบายๆนะจ๊ะอ่ะไปละ โชคดีโชคดี มีความสุขนะจ๊ะ